สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ใครจะเข้ามาหาคุณดูพลังงานของชาวธาตุดิน พฤษภกันและมังกร วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ รายละเอียดการติดต่อใช้บริการ Channel ของหมอแจนนะคะ กดคำว่าเพิ่มเติม จะมีรายละเอียดนะคะ ราคาดูราคาก่อน ค่อยๆอ่านนะคะ รายละเอียดให้เข้าใจว่าราคาเท่าไหร่นะคะ คุณจะได้สิทธิอะไรบ้าง แล้วก็กฎกติกานะคะ โอนยอด แล้วก็ส่ง sales slip รอคิวกี่วันนะคะ ถ้าเราพร้อมโอนนะคะ ลิงก์หรือ ID Line นะคะ เราต้อง เข้าใจแล้วว่านะกฎกติกาคืออะไร ราคาเท่าไหร่นะคะ มีบอกครบถ้วนนะ ไม่รับดูให้ผู้ชายนะคะ รับ LGBTQ แล้วก็ผู้หญิงเท่านั้น โอเค เข้าใจตรงกันตามนี้นะคะ ชาวธาตุดิน ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวธาตุดินสำหรับคนที่กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ที่น่ารักให้กำลังใจหมอแจน อยาก donate สนับสนุนช่อง หรืออยากร่วมบุญกับหมอแจนก็โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรตอง 4 นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันทุกคนมาค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ เราจะมาเช็คพลังงานนะคะ ชาวธาตุดินก่อน การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ กรุณาฟังตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ยันท้ายคลิปนะจ๊ะ นะคะเป็นการดูแบบภาพรวมกว้างๆ เราไม่รู้จักคนของคุณและตัวคุณเป็นการส่วนตัว การอ่านพลังงานครั้งนี้นะคะ มันอาจจะหมายถึงว่าเรากำลังมีพลังงานที่ตัวของเราคิดนึกถึงใคร หรือกำลังดูคุยหรือเชื่อมโยง หรือยังไม่ได้ติดต่อสื่อสาร หรือยังความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนา แต่เรามี energy คำว่าพลังงานคือเรานึกถึงคนคนนี้ พลังงานมันอาจจะไปตรงกับเขาได้นะคะ ขึ้นอยู่กับนะวิจารณญาณของคุณ บางครั้งนะคะพลังงานนี้มันอาจจะยังไม่ได้คุณยังไม่ได้เจอ มันก็เป็นไปได้นะ คนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่ที่พลังงานไพ่ออกเนี่ย มันจะตรงกับคนที่เราคิดที่เรานึกนั่นแหละนะคะ เพราะว่าทำไมคะ มันเป็นเหมือนสัญญาความจำได้หมายรู้ของเราแหละที่มันขึ้นมานะคะ ว่าใครที่เรารู้จักแล้วนั่นแหละ มันก็จะเหมือนว่ามันจะตรงกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราคิด แต่บางคนนะคะ บางทีเนี่ยเราคิดว่าเรารู้จักคนนี้ เรารู้จักคิดว่าคนนี้ แต่มันอาจจะไม่ใช่คนนี้ มันอาจจะเป็นคนใหม่ที่กำลังเข้ามา แล้วมันอาจจะเป็นคล้ายๆคนนี้นะคะ ให้นึกให้คิดแบบนี้ได้ด้วย มันสามารถเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เวลาเราพบเจอใครบางคนให้เรานะคะ ดูในบริบทที่เขากระทำกับเรา ไม่ใช่ฟังจากไพ่นะคะ ของหมอแจน ซึ่งถ้ามันดีเวอร์มากเนี่ยนะคะ เราเปรียบเทียบได้ เราดูว่าจริงไหม เป็นไปตามนั้นไหม ถ้าจริงให้เราดูลักษณะที่ความเป็นจริงนะคะ ส่วนคำตอบแนวโน้มในอนาคตเนี่ย เวลาถ้าใครรู้สึกว่ามันเป็นตามนั้นนะคะ เราก็ ให้มาหาคำตอบที่เป็นของคุณเองเพื่อความแม่นยำเพื่อไม่ต้องให้เราลังเลสงสัยนะคะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะธาตุดิน 10 เหรียญว้าวนะ The Sun โอ้โห ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินมีแววที่คุณจะสละโสดแน่นอน อันนี้พลังงานของตัวคุณนะ แล้วก็เราจะพูดควบรวมกับ ความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเป็นอยู่นะ พลังงานของคุณ สถานการณ์ของคุณ หรือความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเป็นอยู่ 3 ใบนี้มันบ่งบอกแนวโน้มตัวคุณนะ เอาล่ะ ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร บางคนนะคะ คุณไปคุยกับ เมื่อกี้หมอเพิ่งทำชาวธาตุไฟไป ราคลิปก่อนคลิปชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุไฟมันจะมีขึ้น เด็กถือเหรียญ1เหรียญ และก็10ดาบนะของชาวธาตุดินคุณขึ้น10ดาบด้วย The Sun นะคะ 10 เหรียญ เขาบอกว่าสถานการณ์บางอย่างเนี่ยนะคะ ที่คุณรู้สึกเจ็บปวด นะคะ รู้สึกว่า เราอะนะคะ รู้สึกเป็นครอบครัวกับใครบางคนมาเนิ่นนานและเราอยากมีความรักความสัมพันธ์กับคนนี้ นะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยความเจ็บปวดในอดีตหรือความเจ็บปวดกับ คนคนนี้ยังไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้กระเตื้องนะคะ หรือยังไม่ได้ขยับเนี่ยด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุปัจจัยสิ่งใดก็แล้วแต่ หนึ่ง อาจจะเป็นคุณกำลังคิดถึง คุณซีเรียสเยอะเกินไปเกี่ยวกับเรื่องทางด้านเงินทางด้าน material ว่า เวลาถ้ามีความรักถ้ามีแฟนเนี่ยนะคะ คนของคุณนะ เฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยคุณอาจจะไปเจอชาวธาตุดินที่แบบซีเรียสหรือไปเจอคนของคุณที่แบบว่าเคยมีประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีและเขาไม่อยากจะ อยากรักคุณแหละอยากคุยแหละแต่ขอใช้เวลาตัดสินใจนานหรือยังไม่อยากที่จะลง detail ในความสัมพันธ์หรือลงทุนในความสัมพันธ์เนี่ยมันช้ามันชะลอหรือตัวคุณเนี่ยก็คิดถึงเรื่องว่า มันมีความมั่นคงยาวนานแค่ไหนอะความรักที่จะได้อยู่และครอบครองเนี่ยถ้าเราไม่มีเงินคนนี้จะรักเราไหมหรือเขาจะทิ้งเราไปไหมในอนาคตคุณน่ะเจอใครที่ถูกใจนะคะหมอเชื่อว่ามันน่าจะเป็นตั้งนานแล้วแหละ นะคะทีนี้มันมีพลังงานเก่าเนี่ยที่ทำให้ครอบ ความรู้สึกตัวของคุณไว้เองทำให้คุณน่ะ นะคะไม่เปิดโอกาสเพราะ The Sun มันเป็นการเปิดโอกาสที่จะนะได้รับความรักครั้งใหม่ได้เปิดโอกาสให้ตนเองได้เริ่มต้นใหม่หรือได้มีรอยยิ้มสดใสถึงแม้ว่ามันจะเป็นปัจจุบันถึงแม้ว่าอนาคตคำว่าตลอดไปนิรันดร์กาลมันไม่มีอยู่จริงนะคะทุกอย่างเกิดขึ้นก็ตั้งอยู่แล้วมันก็จะดับไปถูกไหมคะทีนี้ ในบางคนที่ความสัมพันธ์มันยัง ไม่สามารถพัฒนาได้ เพราะหนึ่งคุณยังไม่ได้ healing เยียวยาจิตใจหรือคนของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ตอนที่ยังไม่ได้พูดคุยพัฒนาความสัมพันธ์มันมีความรู้สึกถึงกันว่า คุณอยากจะเริ่มต้นกับคนนี้ คุณเจอใครบางคนที่ถูกใจคุณแล้วนะคะ แต่มันมีความกลัว มันมีความเจ็บปวด มันมีการคิดเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในจากประสบการณ์ ทีนี้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไม่พัฒนา ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ได้เวลาที่ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มันต้องใช้ระยะเวลาในการพิจารณาหรือไต่ตองที่จะ เราโสดมานานมาก หรือเราเจ็บปวดเสียใจมาหลายสิบปี แล้วไม่คิดว่าที่จะมีความรักความสัมพันธ์ แต่นะคะแน่นอนแหละจักรวาลก็ให้โอกาสเรานะคะ The Sun ว่าชีวิตนี้ไม่ต้องจมอยู่กับความเจ็บปวดเสียใจ นะคะมันเหมือนว่าถ้าเราอยากมีความรักตอนนี้ให้เรามีนะคะให้เรามีให้เราคิดสิ่งนี้แต่เราต้องรู้ว่าเวลาที่เรารักอย่างไรไม่ให้เราเป็นทุกข์ให้เราเข้าใจนะคะในมุมมองแบบนี้ที่ใดมีรักมันต้องมีทุกข์ที่นั่นแหละนะคะ ทีนี้มันเหมือนว่าเราอะยังไม่ได้เคลียร์ใจตัวเองหรือยังไม่ได้พูดคุยกับคนนั้นให้มันเข้าใจกระจ่างว่า เหตุใดมันถึง หยุดหรือเขาเรียกว่า pause ความสัมพันธ์หรือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่แน่ใจลังเลใจหรือมีใครบางคนน่ะทำให้คุณรู้สึกว่าเจ็บปวดเสียใจสิ่งที่คิดหรือสิ่งที่คาดหวังอ่ะมันเหมือนมันดับไป เช่นเราเจอคนคนนี้อยู่ดีๆเขาทำท่าเหมือนรักเราสนใจดูแลเราแต่วันหนึ่งเขากลับเปลี่ยนไปเหมือนเขากลัวและเขาก็วิ่งหนีหรือหายจากเราไปมันทำให้คุณน่ะงุนงงสงสัยนะคะแต่ในช่วงสโคปเนี้ย พลังงานของคุณเนี่ยนะคะอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะไม่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงอะไรได้หมดที่มันเป็นพลังงานของคุณตอนนี้คุณน่ะจะเข้าใจความต้องการนะคะของตัวเองหรือคุณจะกลับมาเคลียร์กับคนนี้นะคะบางคนนะหมอรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนคุณเข้าใจตัวเองมากกว่าแล้วก็เข้าใจในความสัมพันธ์แล้วก็พูดคุยแบบเปิดอกกับคนคนนั้นว่า เราอ่ะจะเริ่มความสัมพันธ์ไหมนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในเจาะลึกนะคะเพราะ3ใบเนี่ยเราพูดถึงแต่พลังงานของคุณโอเคไหมถ้าสมมุติว่าชาวสอง ธาตุดิน คุณเป็นธาตุดินทีนี้ชาวสองที่เป็นธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำนะคะพลังงานมันจะสามารถสลับกันได้ให้ไปสลับพลังงานเอานะคะเพื่อนทีนี้ถ้าคุณเป็นธาตุดินแล้วก็กับธาตุดินด้วยกันนะคะนะวันที่เอาตามนั้นที่หมอเขียนไว้นะคะ เนี่ยมันจะเป็น energy แบบนี้คือเป็นทั้งความรู้สึกของคุณเองและเป็นทั้งความรู้สึกของฝ่ายตรงข้ามของคุณนะคะอาจจะเป็นสิ่งนี้คือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วมาเจอกันถูกใจกันแต่ก็กลัวที่จะคบกับใครแบบลงดีเทลในรายละเอียดอะไรเยอะเป็นคนคิดเยอะคิดมากนะคะแต่ทีนี้ด้วยวันเวลาอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนว่านะโอกาสครั้งนี้จะทำให้คุณและคนนี้กลับมาเปิดใจคุยกันแบบเคลียร์ใจนะคะเคลียร์ใจว่าไม่รู้ความสัมพันธ์จะไปยังไงหรืออะไรแล้วแต่เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะคะ เอาล่ะ ถ้าพูดในถึงสถานการณ์การเงินหรืออะไรเนี่ย10 เหรียญมาแปลว่าช่วงนี้เงินของคุณนะจะเริ่มเข้ามาเยอะขึ้น มีความมั่นคง มีความมั่นใจในตัวเองนะ พลังงานไพ่ The Sun เนี่ยสิ่งที่ดีกำลังจะทยอยมาหาคุณ แต่ถ้าคุณน่ะไม่เก็บความทุกข์เข้าใจไหมคะ ที่มันเคยจบไปนานมากแล้วอะนะ เอามา อะไรอะเอามาใส่ใจหรืออะไรประมาณนี้นะคะ น่าจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าถามว่าเงินน่ะเรามีมากพอไหมที่จะรับความรักใครสักคนหนึ่ง มันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น แปลว่าบางครั้งอ่ะคนของคุณก็เป็นคนที่มีอยู่แล้วนะคะ มีอยู่แล้วแหละ นะคะเขามีฐานะอยู่แล้ว และคุณก็มีฐานะเหมือนกัน ทีนี้บางทีคุณก็อาจจะคิดมากเรื่องทางด้านเงินเนี่ยนะคะ แบบนี้ก็ได้เป็นไปได้สูง ทีนี้เรามาดู5ใบนะ ใครจะเข้ามาหาคุณนะคะ ดูซิว่ามันจะเชื่อมโยงกับไอ้3ใบเมื่อกี้ไหม นะ Six of Swords นะคะ อุปสรรคและปัญหาจะเริ่มคลี่คลาย ผ่อนคลายไป Two of Cups นะ การกลับมาครั้งนี้ของคนที่อยู่ไกลนะ Six of Swords นะคะ แล้วก็ Two of Cups เนี่ย คุณจะได้เจอหน้าคนคนนี้นะคะ อุปสรรคปัญหาเริ่มคลี่คลาย The Lover มีพลังงานราศีมิถุน ลัคนามิถุน หรือดาวศุกร์ดาวจันทร์เขามิถุนได้ด้วยนะคะ เป็นชาวธาตุลม ทีนี้เขาบอกว่า ในความลังเลใจ ในความสับสน หรือในความที่ว่า เราจะมีแฟนดี หรือเราจะไม่มีแฟนดี หรือมันมีอุปสรรคเป็นระยะทาง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคนที่เข้ามาเนี่ยนะ เขาบอกว่าอุปสรรคปัญหามันจะเริ่มคลี่คลาย มันเหมือน The Sun เนี่ย มันเป็นเหมือนรอยยิ้มที่สดใส การเริ่มต้นใหม่ ความมั่นคงในหัวใจ ความเจ็บปวดที่เราสองคนได้ห่างกัน หรือความเจ็บปวด ที่คุณเคยแต่งงานกับคนอื่น หรือที่คุณเคยมีความรักกับคนอื่น หรือคนของคุณเคยมีความรักครั้งเก่าในอดีตเนี่ย มันน่าจะจบได้แล้ว มันเหมือนว่า เฮ้ย เราเจอสิ่งที่ดีแล้ว ทำไมเราถึงยังจะต้องเอาภาพของคนเก่าที่ไม่ดีมาแปะโลโก้ใส่หน้าผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้วะ อะไรประมาณนี้ที่คุณคิดกับตัวเองนะคะ คนของคุณก็อาจจะคิดสิ่งนี้ด้วยนะคะ มันเป็นการเหมือนจะเคลียร์ใจตัวเองว่าเฮ้ย ที่ใดมีรักที่นั่นมันก็มีทุกข์นั่นแหละ มันก็ใช่ แต่ถามว่าเราอะ จะอยู่มันอย่างเข้าใจไหม ที่จะเริ่มให้โอกาสตัวเองนะคะ แล้วก็ยอมรับว่าในความเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างนะคะ เหมือนว่าคุณกล้าที่จะลองไหม คุณกล้าที่จะเจ็บไหม คุณกล้าที่จะรักไหม อะไรประมาณนี้ ทำนองนี้นะคะ เขาบอกว่ามันยังมีความรัก มันเป็นความรัก มันเป็นไพ่เนื้อคู่ มันเป็นไพ่ความรัก คือคล้ายๆเหมือนว่า คลิปนี้นะคะ ที่หมอแจนรันวันนี้ธาตุดินนะ หมอรู้สึกว่ามันเหมือนอุปสรรคปัญหาที่มันกวนหัวใจคุณเนี่ย ในความเจ็บปวด ในความที่มันไม่เป็นไปอย่างใจ ไม่ถึงเวลาสักทีอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเหมือนว่าช่วงเวลานั้นอะมันผ่านแล้ว ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณไปดูเลย ตอนนี้พลังงานดีๆกำลังเข้ามานะคะ เงินความมั่นใจความมั่นคง แล้วก็ การเข้าใจในมุมมองก็ได้ในการเคลียร์ใจของตัวเองก็ได้นะคนนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งนี้เพราะถ้าเวลาคุณกลับมาเจอเนี่ยมันเป็นไพ่ของการลักษณะที่มีการ เดินทางเกิดขึ้นนะคะอุปสรรคปัญหาเนี่ยเขาอาจจะเดินทางจากต่างจังหวัดจากต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ที่นำมาพาเขาและคุณเนี่ยได้มาพบเจอกันเดี๋ยวหมอจะขอเปิดอีก2ใบนะคะแต่ไพ่2อันเนี้ย มันเป็นไพ่เหมือนว่าคุณรักเขาเขารักคุณมันเป็นไพ่ของการรักกันและกันนะแล้วก็มันเป็นไพ่ของเหมือนจะบอกว่ามันเป็นไพ่เนื้อคู่มันเป็นไพ่ความรักที่เหมือนคุณเจอคนที่คุณรักและเขาก็รักคุณด้วยนะเพราะจริงๆ The Sun กับ10เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของการตกลงหรือเปล่าประกาศให้คนอื่นรู้ว่าคุณเป็นแฟนนะคะถ้ายังไม่ทันแบบว่าแต่งงานหรืออะไรเงี้ยคือคบแบบเปิดเผยนะคะให้คุณมั่นใจว่าเขาเป็นแฟนและเขาก็มั่นใจว่าคุณเป็นแฟนและเราอ่ะจะไม่หมายถึงว่าคนอื่นจะรู้ก็ไม่เป็นไรฉันจะเปิดอะค่ะโอเพนว่าเนี่ยแหละแฟนฉันนะคะคือหมายถึงว่า The Sun เนี่ยมันเป็นแบบการเปิดเผยการยอมรับหรือการภูมิใจที่เขาให้เราเป็นแฟนหรือเราเป็นแฟนเขาเนี่ยเหมือนถึงว่าเวลาที่ใครเข้ามาแล้ว เขายืนอยู่เคียงข้างเราเนี่ยแล้วเขารู้สึกภูมิใจในตัวเรานึกออกไหมคะมันจะดีที่สุดไม่ใช่ว่าเราผอมเราสวยเรามีเงินเยอะหรือว่าเรารวยหรือว่าเราแบบเฮ้ยฮอตฮิตเรามีชื่อเสียงไม่ใช่นะคะแต่หมายถึงว่าตัวตนของเราจริงๆที่เขายอมรับได้ในความเป็นเราอันนั้นอ่ะมันจะดูน่าภูมิใจกว่านะคะเพื่อนๆชาวธาตุดินแสดงว่าตอนนี้คุณกำลังจะเจอใครบางคนที่นะคะจะกล้าแนะนำให้ทั้งโลกนี้รู้ว่าคนนี้คือแฟนเขาภรรยาสามีหรืออะไรก็แล้วแต่ในอนาคตที่คุณสองคนจะเจอหน้ากันหรือตกลงหรือเป็นการคบหาพูดให้คุณมั่นใจเขาก็มั่นใจเป็นการเคลียร์ใจนะคะในเรื่องบางเรื่องมันอาจจะมีอะไรที่ติดค้างหรือ เป็นอุปสรรคนะคะคุณจะเคลียร์นะมันจะกระจ่างอ่ะมันจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นมีความเข้าอกเข้าใจกลับมาจับมือกันนะคะเมื่อเจอหน้ากันนะเพื่อนๆโอ้นะแน่นอนนะมันเป็นสิ่งที่หมอแจนพูดหมอเชื่อว่าสิ่งนี้ นะหนึ่งไม้เท้าเห็นไหมคะ การเริ่มต้นนะคะการเริ่มต้นความรักนะเดี๋ยวเราขอดูใบสุดท้ายอีกใบหนึ่งนะ Four of Cups นะอุปสรรคและปัญหาในอดีตเนี่ยนะคะ4ถ้วยนะคะอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่พึงพอใจนะคะเช่น เราอาจจะไม่พอใจอะไรบางอย่างเขาอาจจะไม่พอใจอะไรบางอย่างหรือสถานการณ์ภายนอกที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยนะคะไม่เป็นไปอย่างใจนะมีการงอนมีการแง่งอนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะจะกลับมาปรับความเข้าใจและเริ่มต้นนะความสัมพันธ์นะทีนี้ keyword นี้เราจะดู5ใบต่อมาเขาทำให้คุณรู้สึกอย่างไรนะชาวธาตุดินนะคะ เนี่ยในอดีตอ่ะมันอาจจะแบบ เราก็กลัวไงเราก็ยังแบบเฮ้ยยังไม่เอาดีกว่านะคะกลัวเนี่ยนะคะกลัวเพราะสี่ถ้วยมันเป็นเหมือนแบบมีคนมายื่นความรักให้แต่ปฏิเสธนะคะแบบอุ๊ยไม่เอาอ่ะยังดีกว่าอะไรแบบนี้นะก็เป็นไปได้คือคิดพินิจพิจารณาแต่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบไม่ดีหรืออะไรแบบนี้มันอาจจะยังไม่ได้ลงล็อกเวลาที่เราตกผลึกอะไรบางอย่างนะหรือคุณกับคนนี้ยังคุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะเดี๋ยวเรามาดู5ใบต่อมานะ King of Wands นะพลังงานคนนี้มีสิทธิ์เป็นแนวโน้มเป็นธาตุลมได้เป็นธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าคนนี้เขาจะมีวุฒิภาวะที่เป็นผู้ใหญ่แหละนะเขาจะกล้าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ The Hermit พลังงานชาว ราศีกันนะคะราศีกันลัคนากันไพ่ Judgment นะคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารหรือการตัดสินใจที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะหมายถึงว่าคนนี้คิดไต่ตองแล้วในเวลาที่ห่างกับคุณไปหรือเขาอาจจะไม่ได้ห่างก็ได้แต่แบบนานๆคุยกันทีหนึ่งหรือเรายังรู้สึกอยู่ในพลังงานในความรู้สึกในความคิดถึงในความนึกถึงแต่เขาใคร่ควรและตัดสินใจนะคะในความที่คุณอยู่ห่างกับเขาก็ได้เขาใคร่ควรพิจารณาแล้วและตัดสินใจคุณจะได้รับข่าวดีหมอเชื่อว่ามันเป็นข่าวดีนะคะเพราะ Judgment เนี่ยมันเป็นเหมือนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหรือการกระทำของคุณการทำดีเนี่ยการกระทำการ action ของเขาเนี่ยในอดีตที่อาจจะยังไม่เคยทำนะคะคุณได้รับข่าวดีแน่นอนอันนี้มันเป็นไพ่เหมือน การตัดสินใจออกจาก ความที่เราอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอะนะคะโสดสันโดษอะไรแบบนี้นะเปิดโอกาสให้ตนเองที่จะได้มีความรักชาวธาตุดินคุณเปิดโอกาสเจอคนนี้เขาบอกว่าคนนี้เป็นคนที่บังคับเจอคุณ นะไม่หมอไม่ได้บังคับคุณนะจักรวาลบังคับว่ามันมีสิ่งที่ทำร่วมกันมาทั้งดีและไม่ดีเราจะได้เจอคนนี้เราจะได้เป็นความรักเราจะได้พบเจอคนนี้นะคะขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวของคุณเองนะคะเพราะว่ามันเหมือนว่าเขาส่งคนนี้ให้คุณแล้วคุณจะเอาไม่เอาขึ้นอยู่กับคุณเพราะ judgment คือการกระทำนะคะการประกาศอิสรภาพจาก ความทุกข์ความเศร้าเจ็บปวดเสียใจที่เราเคยพันธนาการตัวเองไว้หรือเขาคนนั้น ยังไม่ได้ตัดสินใจทำงานในความสัมพันธ์นะคะก็เลยเงียบไปแต่เขาใคร่ควรดีแล้วนะถ้าไพ่อีกใบในตำแหน่งที่4เนี่ยที่ถ้าดีนะ The Magician นะคะเป็นไพ่ที่ดีการกลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์ถ้าเขาสามารถมีแพลตฟอร์มไหนก็ได้ที่สามารถโทรหาคุณหรืออะไรก็แล้วแต่การวนที่หวนกลับมาเริ่มต้นใหม่พูดคุยแบบจริงจังซีเรียสนะคะอันนี้คือจริง นะเพราะ Magician คือเป็นการคิดและวางแผนที่จะเริ่มต้นหนึ่งนะคะนึกออกไหมแต่อย่าลืมว่าในอดีตเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกแล้วคุณและเขาอาจจะเชื่อมโยงกันแล้วแต่ การกระทำเนี่ยที่เป็นรูปธรรมนามธรรมมันยังไม่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้กำลังจะเกิดขึ้นนะคะนึกออกไหมการกระทำการ action การกลับมาติดต่อสื่อสารเพื่อพูดคุยนะคะให้คุณดูว่าใช่หรือเปล่านะคะ สิ่งที่คุณน่ะไม่เคยได้นะสิ่งที่คุณแบบไม่พอใจแน่นอนแหละเขาไม่แสดงออกความรู้สึกหรือเขาไม่ได้บอกรักคุณหรือเขาไม่ทำให้คุณน่ะเคลียร์ใจสว่างแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเปิดใจเปิดอกคุยกันหรือคุณยังไม่มั่นใจว่าคนนี้ รักคุณหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแสดงออกความรักความรู้สึกทำให้คุณน่ะไม่พอใจ นะคะแต่ตอนนี้คนนี้จะมาบอกรักนะคะเขาเรียกว่าจะมีความโรแมนติกซึ่งกันและกันอาจจะคุยอาจจะบอกรักบอกคิดถึงบอกว่าบอกความในใจว่าฉันรักเธอนะคิดถึงเนี่ยกลับมาคุยไหมจะคบกันจริงๆไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะดูแลกันไหมอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นในทำนองที่มันสวีทโรแมนติกนะคะนึกออกไหมมันจะเป็น moment ที่โรแมนติกขึ้นนะคะมันมีความจริงอยู่ในนี้นะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะธาตุดินโอ้เวอร์วังอลังการนะคะราศีที่นะสิ่งที่ซ่อนไว้ในไพ่นะคะเขาบอกว่าคนนี้คิดจริงจังแต่งงานนะคะบางคนนะคุณจะได้ถ้าคุณคบคนนี้ไปนะคะมันเหมือนจักรวาลบอกว่าคนนี้คุณสามารถที่จะคบแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกันไปได้แต่คุณอาจจะต้องคบกันไปแบบที่แบบถูกต้องทำนองคองธรรมนะคะมีสิทธิ์ที่จะแต่งงานทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะคะไม่ได้เป็นแบบว่าไปอยู่ด้วยกันเองโดยประการไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะสิ่งที่ไพ่บอกใต้สำรับเนี่ยเขาบอกว่า มีราศีที่มันขึ้นมาเลยนะคะราศีพฤษภ นะคะใช่สีดาวศุกร์กำลังเดินดีนะจ๊ะพลังงานพฤษภแล้วก็ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มันเปิดออกมาเขาบอกว่า Two of Pentacles แปลว่านะคะการกลับวนเวียนนะเมื่อกี้ Magician เลข8อันนี้คุณพิมพ์เลย8 8แล้วก็8นะคะ คือมันเป็นการกลับมาของความมั่นคงเงินคนที่มันเหมือนจะเป็นแบบความรักที่เราอาจจะเคย อธิษฐานมาจากอดีตชาติหรือเราอ่ะจะต้องทำอะไรร่วมกันเพื่อเกี่ยวโยงกันนะคะมันไม่ได้หลุดออกไปจากกันนะคะ Two of Pentacles คือการที่วนเวียนเนี่ยพลังงานนะเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์คนที่อยู่ไกลเนี่ยมีโอกาสได้วนกลับมามันเป็นความรักที่แข็งแกร่งนะคะในความรักครั้งนี้หมอเชื่อว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องน่าจะต้องอดทน มากๆนะคะที่จะเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเรียนรู้ทุกอย่างนะคะคนนี้เข้ามาเพื่อบอกและสอนให้คุณเรียนรู้กับความอดทนในชีวิตกับความเจ็บปวดหรืออะไรที่ให้มันหายไปนะคะไม่ใช่เขามาสอนหรือว่าบอกเรานะคะเราจะเรียนรู้สิ่งนี้ด้วยตัวเองกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็สิ่งที่กำลังจะดำเนินไปนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะ ทีนี้เขาบอกว่าไพ่10ถ้วยนะคะเขาบอกว่าคนที่ คนที่รู้สึกไม่ไว้วางใจกับความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้คุณอาจจะต้องพยายามสมดุลพลังงานของตัวเองนะคะหมายถึงว่าบางทีเรา ไม่ไว้วางใจเราก็ไม่กล้าแสดงออกความรู้สึกหรือคนของเราไม่กล้าแสดงออกความรู้สึกรู้สึกบ่ายเบี่ยงเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเหตุการณ์เก่าอะนะอย่าไปคิดอย่าไปนึกมันหมายถึงว่าสมมติเรารักคนนี้คนนี้กลับมาเราอย่ามีทิฏฐิมานะหรืออะไรบางอย่างให้เราแสดงออกว่าโอเคเราก็อยากจะคบเขาเขาก็อยากจะคบเราหรืออะไรแบบนี้ให้เราทดลองดูว่าสิ่งนี้เรียนรู้ไปมันจะนะได้อะไรกับเรานะคะได้ความสุขได้ความทุกข์หรือเราได้เรียนรู้อะไรจากมันอย่าพยายามคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ฉันทุกข์จนเกินไปจนเราอะไม่ได้เรียนรู้หรือไม่ได้รับคนนี้เข้ามาในชีวิตเราอะนะคะเพื่อนๆนะบางคนน่ะไม่จำเป็นจะต้อง แต่งงานอยู่ด้วยกันตลอดนะคะบางคนอาจจะเขาอยู่ที่นู่นเราอยู่ที่นี่แต่เราอะมีความรู้สึกว่าเรามีใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกเหมือนให้ความสุขให้ความปลอดภัยเหมือนคนในครอบครัวหรือมีความโรแมนติกเกิดขึ้นในหัวใจเราที่เราอาจจะ ล้างลากับความไว้วางใจใครสักคนหนึ่งมาเนิ่นนานหรืออะไรประมาณนี้นะคะคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะและบางทีเขาเป็นบุคลิกที่นิ่งๆมากๆแต่ตอนนี้ถ้าเขากลับมาหมอเชื่อว่ามันน่าจะมีความโรแมนติกหรือเป็นการที่พูดคุยแสดงออกความรู้สึกหรือการ action อะไรได้มากยิ่งขึ้นเหมือนเขา อาจจะเป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดไม่มั่นใจอะนะจะไม่ action หรือไม่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะคนนี้ดูท่าทางเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่เขาอะจะคิดพินิจพิจารณาเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่จะคบกับใครในระยะยาวมันค่อนข้างยากแต่ถ้าคบแล้วน่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงถ้ามันสามารถพัฒนาไปได้ในระยะไกลหรือระยะยาวคนนี้น่าจะเป็นคนของคุณนะคะที่เป็นเนื้อคู่คุณนะอันนี้ไพ่มันสื่อไปทำนองนั้นหมอก็เลยจะพูดสิ่งนี้เลยนะชาวธาตุดินนะคะเพราะว่า แต่อย่าลืมนะคะทั้งหมดทั้งมวลให้เราใช้วิจารณญาณในการชมฟังนะคะเพราะบางคนมันอาจจะเป็นสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตจริงๆในอนาคตนะคะทีนี้บางคนน่ะถ้าสมมุติว่า สถานการณ์ความเป็นจริงเรายังไม่ได้เจอสิ่งนี้ถูกไหมคะแต่ไพ่มันอยากจะบอกว่าให้เราลืมความเจ็บปวดในอดีตเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่เช่นงานเงินอะไรอย่างเงี้ยทำตัวเป็นคนใหม่หรือให้อนุญาตให้ตนเองรับความโรแมนติกเข้ามาในชีวิตบ้างถึงแม้มันจะแบบ เอาความกลัวของเราออกไปไม่ได้อะเพราะเราไม่ไว้วางใจใครนะคะชาวธาตุดินคุณกำลังเป็นสิ่งนี้มันก็อาจจะบอกว่าให้เราอะนะคะปลดปล่อยออกไปนะคะการกระทำของเราเช่นเรารู้สึกสิ่งหนึ่งเรารักคนนี้แต่เราไม่กล้าบอกเราบอกว่าไม่รักหรือเรากระทำตรงกันข้ามอะอย่าเป็นสิ่งนั้นทำให้ความรักความสัมพันธ์นะมันเข้ามาในชีวิตเราไม่ได้ถ้าเราต้องการเราก็ต้อง แสดงออกว่าเราต้องการเขาอย่าไปบอกว่าเราไม่ต้องการนะคะเพื่อนๆ เนี่ยสิ่งเนี้ยนะคะคือการกระทำของเราเนี่ยเพราะ judgment มันอยู่ตำแหน่งนี้คือการกระทำของเราเองที่เรา action ว่าเราชอบคนนี้จะตายแต่เราทำเป็นไม่แคร์ไม่สนใจแล้วก็จีบคนอื่นไปทั่วอย่างเงี้ยแล้วเขาคนนั้นจะมองเราดีได้ยังไงแล้วก็เขาก็ไม่เห็นเราดีถูกไหมคะถ้าเราเป็นผู้ชายเราจะทำสิ่งนั้นให้เราทำตรงกันให้เราทำตรงกับใจเราเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเราก็ต้องแสดงออกหรือว่าไม่ได้แสดงออกอยู่นั่นเกลียดนะหมอไม่ได้พูดสิ่งนั้นคือแสดงออกให้เขารู้ว่าโอเคเราก็ไม่ได้รังเกียจเราก็เปิดใจก็คุยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะถูกไหมเนี่ยมันเป็น energy ที่เหมือนว่าพลังงานความเป็นผู้ใหญ่อะจะเข้ามาในพลังงานของคุณแล้วก็คนคนนั้นที่จะสามารถพูดคุยอะในแนวทางที่เป็นแบบโรแมนติกนะคะไปเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะ The Lover กับ Two of Cups ออกมาแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะเนี่ยว่าจะอนุญาตให้ตนเองไหมเพราะมันเหมือนว่า ตัวเราอะบางทีอะนะคะในความ โลกส่วนตัวสูง คุณก็มีโลกส่วนตัวสูงเขาก็มีโลกส่วนตัวสูงเนี่ยเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรหาทางสมดุลนะสองเหรียญให้มันพอดีอะพื้นที่ส่วนตัว safe zone เราอยู่เป็นโสดเราเป็นแบบนี้เรามีความรักเราสามารถมีใครสักคนหนึ่งที่จะ sharing พื้นที่ของเราและอีกพื้นที่ของเราเราก็ยังมีพื้นที่ของเขาก็ยังมีเนี่ยมาสามารถจับมือแล้วคุยกันได้เพราะ Two of Cups กับ The Lover คู่กันเลยนะเหมือนเป็นไพ่ว่า มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะรับคนนี้มาพิจารณาไหมนะคะแต่คุณอย่าลืมนะว่า The Lover กับเนี่ย Two of Cups เนี่ย มันเหมือนว่ามันจะมีพลังงานที่เป็นสองสิ่งสองอย่างคุณจะเลือกหนึ่งนะชาวธาตุดินคือคุณจะเลือกรับคนนี้เข้ามาไหม นะให้คุณพิจารณาจากบริบทคนนี้เองของคุณที่คุณเจอจริงๆนะไม่ใช่สิ่งที่ไพ่จะนำเสนอคุณนะคะให้คุณดูสถานการณ์จริงและของจริงนะคะเพื่อนๆสิ่งที่เขากระทำนะเห็นไหมคะใครก็แล้วแต่ถ้ารักเราอะนะยังไงเขาก็รักเราใช่ไหมคะเขาก็จะต้องทำงานบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มีเราให้ได้นะคะถูกไหมคะไม่ว่าเวลานั้นจะช้าจะนานแค่ไหนเมื่อถึงเวลาคนนั้นจะต้อง action และต้องทำอะไรเพื่อเราแต่ถ้าคนที่ไม่ได้รักเรานะคะเขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์นะเขาทำงานเขาทำสิ่งอื่นเขาทำอย่างอื่นเรารู้เราพิจารณาได้นะคะแต่เนี่ยเห็นไหมคะในอดีตคนนี้ไม่เคยแสดงออกความรักหรือเหมือนว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะให้คุณดูพิจารณานะราศีอันนี้หมอบอกไปหมดแล้วนะคะความรักที่ดีการหวนกลับมาเจอกันนะมีการเฉลิมฉลองมีความสุขรออยู่หมอเชื่อว่าคนนี้มีความรักให้คุณแบบล้นปี่เลยนะคะเพราะตอนนี้เหมือนการคิดพิจารณาหรือการตื่นรู้หรือเราชดใช้วิบากกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอุปสรรคปัญหามันผ่านพ้นไปอ่ะ นะไพ่มันเคลียร์เหมือนว่าเวลามันรอจังหวะเวลานะคะ timing อะนึกออกไหม The Sun มาแปลว่า timing ที่ดีมานะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกไม่พอใจคิดเล็กคิดน้อยในอดีตที่มันเป็นสิบดาบอะที่มันผูกพันอาจความรู้สึกอาจคนนี้ก็ได้หรืออาจจะคนเก่าหรือใครก็ได้เนี่ยมันทำให้เราเสียโอกาสที่จะใช้ The Sun นะทำให้อนุญาตตัวเองมีความสุขนะคะ เราบอกแล้วว่าไม่มีอะไรที่มันเป็นนิรันดร์แต่ถ้าเราสามารถประคับประคองมันได้ เราเข้าใจอะในภาพบริบทของความเป็นจริงนะคะ แต่ละคนอะให้คุณไปดูใน บริบทของความเป็นจริงนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามั่นใจมั่นคง แล้วก็ รู้สึกปลอดภัยถ้าได้ความรักความอบอุ่น ความโรแมนติกมาทำให้ใจเราไม่แล้งใจเราไม่เหี่ยวแห้งเนี่ย เราก็น่าจะเปิดโอกาสไหมนะคะ ได้เรียนรู้กับมันนะมันเหมือนว่าเราจะต้องเรียนรู้สิ่งนี้ถ้าเราไม่รับบทเรียนนี้นะคะเขาก็จะส่งคนใหม่ที่คล้ายๆเนี่ยให้เราอีกเป็นบททดสอบนะคะเพื่อนๆเหมือนว่าจักรวาลบอก เลิกคิดถึงความไม่ไว้วางใจความเจ็บปวดเถอะให้อยู่กับปัจจุบันสถานการณ์นี้อย่าเอา ภาพของใครบางคนที่ทำร้ายเราอะมาแปะโลโก้ให้คนใหม่ที่กำลังเข้ามา อย่าทำสิ่งนั้นนะคะ เผากระดาษใบนั้นทิ้งไปที่แปะไว้ที่หน้าผากเขานะคะเพื่อนๆ เอาล่ะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ คำแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่ามันคิดว่าดีต่อใจของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าอยากสนับสนุนขอบคุณหมอแจนก็บัญชีกสิกรตองสี่กด Super Thanks ก็ได้นะคะเอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ ส่วนใครอยากจะเอาคำตอบเป็นของคุณเองที่เป็นคนเดียวเดียวๆเลยนะคะ อันนั้นจะมีค่าครูดูดวงส่วนตัวนะคะ พร้อมโอน add ไลน์ ID ดูราคาก่อนดูกฎกติกาก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ชาวธาตุดินขอบคุณและสวัสดีค่ะ